มาครับทุกท่านเรามาต่อเลยนะฮะกับเกม Five Nights at Freddy's ในคืนที่ 4 นะฮะแหมก็จากคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมได้แพ้ไป1รอบนะฮะซึ่ง <laughs> คลิปนี้ผมตั้งใจนะว่าผมจะต้องเล่นให้จบภายในรอบเดียวนะฮะมาซึ่งที่ผมพูดมั่นใจแบบนี้ตั้งแต่เปิดคลิปไม่ใช่อะไรนะฮะเราจะมาใช้ Air Trigger กันนะฮะ <laughs> มาเรื่องความไวต้อง Air Trigger นะฮะนี่ <laughs> ถ้าจะใช้มันต้องใช้ถึงที่สุดนะฮะนี่ แม่เรากดนิ้วโอ้มันช้าไปแล้วนี่เราต้องใช้ Air Trigger ให้เป็นประโยชน์นะฮะทุกคน แม่ โอเคใช้แค่2ปุ่มพอนะฮะถ้าใช้แบบเกินกว่านี้มันโกงไป <laughs> แค่นี้ก็โกงพอนะฮะนี่ <laughs> โคตรโกงเลยเฮีย มานะฮะผมจะพยายามไม่กด Air Trigger แล้วกันเอาไปว่าผมจะ กดมือบ้างบางครั้งนะฮะแต่ถ้ามันมาเยอะจริงผมแบบผมตกใจผมขอใช้ Air Trigger แล้วกัน แหม แบบเผื่อบางครั้งผมกดหน้าจอไม่ทันเดี๋ยวผมก็จะติ๊ก Air Trigger เอาแล้วกันนะฮะ มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ยังกดธรรมดาอยู่นะยังไม่ต้องโวยผมนะ <laughs> โอเคได้อยู่ทำไปเล่นไป พร้อมบวกอ่ะนะจุดนี้ ฟ็อกซี่ยังมาอยู่นะฮะ ผมจะมองด้านซ้ายเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ถ้าบอลลูนบอยมามันจะอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตัวบอลลูนบอยเป็นตัวที่ผมเกลียดที่สุดเลยนะฮะ แม่ค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> รำคาญเลยอ่ะ โอเคสถานการณ์ยังปกตินะฮะทุกอย่างยังคงควบคุมได้ โอเคยังไม่ต้องถึงใช้ Air Trigger มั้งจังหวะนี้ สักประมาณตี 3หรือตี 4ถ้ามันมาเยอะก็ใช้แล้วกัน อันนี้ก็เช็ค Air Trigger นิดนึงนะฮะ โอเคได้อยู่ ฟ็อกซี่นายนี้ก็รีบจริงๆเลยนะเพื่อน หาวอัดไมค์ไปหนึ่งที <laughs> ผมนี่เสียงบอลลูนบอยอ่ะเมื่อกี้มันให้อัดหน้าผมเลย ซีก็ยัง แม่ <laughs> ยังมาอยู่เรื่อยๆไปนะฮะ โอเคได้อยู่ผมว่าได้อยู่นะ โอ้ถ้ามาแบบนี้ทั้งคืนยังได้อ่ะ <laughs> แม่แบบนี้ทั้งคืนยังไหวนะเพื่อน โอเคนะฮะ ได้อยู่ เฮ้ย บอลลูนมาไวไปเปล่า ตี 2โอ้โหเสียงแบบนี้ทั้งเสียงเคาะ <laughs> อย่าบอกนะว่าแมงโกรมาเนี่ย โอ้โหกูไม่น่าเดาเลยมันมาจริงๆ <laughs> ขออภัยคำหยาบนะฮะ มันมาจริงๆ ใจเย็นนะ หมุนกันต่อไปนะฮะ โอเคไปละ <laughs> เมื่อกี้นี้ความชัดระดับ Full HD นะตอนนี้เขากลับไปที่720แล้วนะฮะ แม่ โอเคยังได้อยู่ หมุนต่อไปนะฮะ อย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งนะ แม่คอยมันถึง6 โมงก่อนโอ้โหมัน มาแบบเป็นแพ็กเกจครู่เลยนะฮะ มา air trigger ไปทีนึง โอ้โหไอ้บอยมา ไอ้เด็กเปรตมันมาแล้วนะครับ ใส่ต่อไปเรื่อยๆเลย อย่านะมันยังไม่ไปสักทีวะ ไปยัง ไปเฮ้อโอ้โห โอเคมันไปแล้วนะฮะมารีบขัน music box ด่วนเลย ตัวปัญหาของเราเลยนะเนี่ย music โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว ทันไหมทันไหม ทันไหมวะไม่กล้าเปิดหน้ากากอะกลัวโดนอะโอเคทันนะฮะ ยังใช้ได้อยู่ ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป โอเคผมว่าผมยังแบบยังพอยื้อไหวอยู่นะฮะ มันยังไม่ถึงกับระดับแบบโหดร้ายนะฮะจังหวะนี้ มันพอถูๆไถๆได้โอ้ยเสียงหัวเราะที่ไม่น่าไว้วางใจนะฮะ ไฮ จ้าจ้าสวัสดีกันเข้าไป ให้ จะให้กูตอบ hello กลับไปดีไหมเนี่ย อุ้ยคมชัดระดับ 4K ไม่ต้องมาก็ได้นะเพื่อนแหมฉันเกรงใจนายนะไม่ต้องมาหาก็ได้โอ้โห 720p เอาวะ ขันให้เต็มนะฮะแล้วไปรับศึก มาอุ้ยหนี air trigger กูไว้เว้ย <laughs> แหมบอนนี่เหรอจะสู้ air trigger โอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้ผมแบบเอานิ้วแบบ <laughs> รอที่ปุ่ม air trigger รอไปไง <laughs> พี่หมี มาใกล้เริ่มมาใกล้ละ โอเคผมโอ้โหมาแบบ pack combo กูรีบขันให้เต็มเลย <laughs> พร้อมพร้อมมาพร้อมพร้อมมา1 2 3 4นี่ใส่ ขออภัยคำหยาบเมื่อกี้ด้วยนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่อย่าทำเป็นเล่นไป โอเคผมว่ามันยังไม่ไปอีกหน้าด้านจริงๆ ขันให้เต็มมา แล้วไปใส่หน้ากาก ปั๊บ กดไฟฉายไม่ติดใส่ไปก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะฮะโอเคมันไปละ ค่อยแบบรู้สึกปลอดภัยขึ้นมานะฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ รู้สึกว่าตัวละครภาคแรกๆจะไม่ค่อยมาเลยนะฮะแบบส่วนใหญ่มันจะมาแบบด้านหน้ามันจะมีแต่ฟ็อกซี่แบบพวกตัวแบบละครในภาคหนึ่งนะฮะที่มันจะเดินมาบ่อยๆนะครับ ตีห้าแล้วตีห้าแล้วเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะรอบนี้มารอบนี้มาผมบอกเลย นี่รอบนี้ผมมา แม่ โอ้โหยังไม่นี่เมื่อจะ6 โมงวะ6 โมงนี้ก็ช้าเลยอุ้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 ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วนะ แม่ hello มาแต่ไกลเลยไฮ ไปซะฉันตอบสวัสดีนายแล้วนายก็ไปซะเพื่อน อย่าอยู่เป็นภาระเลย แม่อุ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> ถ้ามาแพ้ตรงไอ้ชิกะนี่คือแบบแตกเลยนะเล่นมาตั้งนาน เรียบร้อยนะฮะหมุน music box กันต่อไป ไอ้นี่ก็ยังอยู่ ฟ็อกซี่ในมาไม่ขาดสายเว้ย6 โมงสิ6 โมงสิ6 โมงมันช้าไปนะฮะมันไม่ทันใจเลย โอ้โหไฟเปิดไม่ได้โอ้โหมาแบบ pack combo มาแบบ pack combo อย่างนี้เอาไงเนี่ย เฮ้ย เสียงสวรรค์ช่วยชีวิตนะฮะ โอ้ easy เย้ แม่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยมาแล้วนะ อ้าว puppet นี่ โอ้โหมามองหน้าเราด้วย โอ้ มองหนีโอ้มีการหันตามนะฮะ เสียใจด้วยนะฮะผมไม่ได้ชอบคุณนะฮะ <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกใจเกเรต่อดวงตาคุณด้วย โอ้โหดวงตาเป็นมิตรนะฮะจ้องมาแบบเป็นมิตรสหายหรืออย่างไรผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่แน่ๆอย่ามองเถอะ <laughs> ที่อื่นวิวอื่นมีให้ดูเยอะแยะนะไปมองตรงอื่นเถอะเสียงมาแล้วนะฮะ อะไรเนี่ย is me ฉันเอง โอเคครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคต้องขอจากเพียงแค่นี้ผมก็สำหรับคืนที่4ในคลิปที่4ก็ต้องขอจากเพียงแค่นี้ผมเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย